ก็สวัสดีฮะไอ อันนี้เป็น ถ่ายวิดีโอไว้เพื่อส่งงานไอ้นี่นะฮะกล่องใบนี้เหมือนจะ ไอ้นี่มาฮะ ไม่เหมือนละฮะอ่า ส้มมาต้อง recovery อ๋อผมเดิมไม่ได้ใช้นานฮะ ก็ยอมรับว่า ไม่ได้ใช้นานมาก เป็น จริงๆ กล่องไอโปรแกรม Honda อี ซี ยู ก็สามารถที่จะไอ้นี่ได้เหมือนกัน ก็สามารถที่จะ recovery ได้เหมือนกัน แต่ด้วย อันนี้เป็นกล่อง เอ็ม เจ อี ที บี หนึ่ง นะฮะ เป็น cbr หกห้าศูนย์ ตัว แอล อี ดี ไฟ ห้าหนึ่งสอง เค อันนี้จะคืนคืนไฟเดิมให้ลูกค้าฮะ ก็ต้องใช้โหมด recovery ผมไม่มีไอ้นี่นะ ผมไม่มี ผมไม่มี อ่ะ ผมเปิดสวิตช์กุญแจแล้ว ผมไม่มี เอ็ม ซี ยู ที่เป็นของแท้ใช้ ก็เลยต้องใช้ Pressure Pressure ก็จะมีข้อดีหลายเรื่องอยู่ฮะ อ่า อย่างเน้นๆเลย น่าจะเรื่องของความ นิ่งฮะ อ่า ก็เขียนกลับแล้วนะฮะ ก็ ถ้า มันสถานะสีส้ม เราต้อง recovery อย่างเดียวฮะ เราจะกด write เลยไม่ได้ อ่า มันก็จะ erase อี ซี ยู ข้อมูลเดิมทิ้ง แล้วก็เริ่มเขียน อ่า Flasher จะช้าฮะ ค่อนข้างช้าเลยล่ะ แต่ในในความช้าก็มีความนิ่งฮะ ก็ประมาณนั้นฮะ แฟลชกลับเดี๋ยวส่งกลับให้ครับ พยายามอย่าใช้ สามจุดสาม แฟลช ไฟล์ที่มีขนาดใหญ่มากนะฮะ มันจะหลับ หลับบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันจะกลายเป็นหลับลึกฮะ ก็ประมาณนั้น โอเคฮะ เดี๋ยวส่งกลับให้ครับผม